ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามผู้คนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงและมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อีกสักคลิปอีกสักวิดีโอหนึ่งนะครับ ในณวันนี้ก็คือ <coughs> ต้นเดือนกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็การที่ตัดใบข้าวหรือตัดต้นข้าวนะครับท่านผู้ชม ว่า จะให้ท่านผู้ชมมาดูของจริงกันนะครับ อันนี้ก็คือกขเจ็ดสิบเก้านะครับท่านผู้ชม ผมได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับกขเจ็ดสิบเก้า ก็เพิ่งตัดไปเนี้ยนะครับได้ ได้ไปสามวันนะครับ ได้ได้ไปสามวันละนะครับ ก็วันนี้เข้าวันที่สี่นะครับกขเจ็ดสิบเก้าอายุณวันนี้ก็ได้ ห้าสิบห้าวันนะครับท่านผู้ชมนี่ ผมให้ดูกันใกล้ๆก่อนนะครับอันนี้ก็คือการตัดใบข้าวนะครับไม่ไม่ได้ตัดต้นข้าวนะครับไม่ได้ตัดต้นข้าว ผมให้ดูกันใกล้ๆนะครับแค่ตัดแค่ใบนะครับ และที่จุดประสงค์ที่ตัดเนี้ยนะครับท่านผู้ชม คือต้องการตัด กำจัดหญ้านะครับนี่ซึ่งซึ่งเป็นหญ้าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่แล้ว ที่ตัดกันผมผมก็เห็นอย่างนี้นะครับ เห็นอย่างนี้ที่ตัดเนี่ยคือกำจัดหญ้าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มีทั้งกกทรายทั้งหนวดปลาดุกนะครับทั้งสารพัดอย่างนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่บางคนนะครับได้รับข้อมูลมาบางคนก็บอกนะครับส่วนมากก็เหมือนที่ผมได้ทำคลิปทำวิดีโอก่อนไปละนะครับ ส่วนมากจะตัดกันนะจะเป็นแถว ภาคอีสานนะครับซึ่งจะเป็นพวก ตระกูลที่ข้าวหนักๆเนี้ยนะครับจะเป็นพวกข้าวมะลิ จะเป็นมะลิร้อยห้าก็ดีจะเป็นกขสิบห้าก็ดีนะครับ นี่นะครับนี่ผมให้ดูภาพรวมภาพไปก่อนนะครับนี่คือดอกหญ้าอย่างนั้นนะครับ นี่คือจุดประสงค์นะครับ ก็เหมือนที่ตัดก็เหมือนที่ผมพูดไปละ อันนี้คือแค่ตัดใบข้าวนะครับซึ่งกขเจ็ดสิบเก้าเนี่ยอายุเขาเก็บเกี่ยวก็ฤดูนาปีเนี่ยร้อยยี่สิบวันนะครับ ก็ห้าเหรียญไปมั่งก็ร้อยยี่สิบห้าวันก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่กันแล้วถ้าไม่มีหญ้าเนี่ยแถวแถวบ้านผมเนี่ยเขาจะไม่ตัดกันนะครับถ้าไม่มีหญ้าเนี่ย ก็คือต้องการอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมผมให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ คือต้องการกำจัดหญ้าคือตัดหญ้านะครับตัดหญ้าออกจากข้าวถ้าว่ากันง่ายๆนะครับสภาพอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับท่านผู้ชม บางคนตัดแล้ว ว่าข้าวหายโรคหายเป็นโรคหายเป็นแมลง ตรงนั้นใช่นะครับใช่แต่ผมอยากจะบอกว่าเหรียญมันมีสองด้านนะครับ เหรียญสตางค์ที่เราใช้เนี่ยหรือเหรียญเป็น หรือเหรียญเป็นองค์พระก็จริงก็ตามนะครับมันจะมีอยู่สองด้านนะครับแต่ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมลองมาฟังวิเคราะห์ผมดูนะครับ ลองมาฟังวิเคราะห์ผมดู ว่ามันมีอย่างไงนะครับ ข้อดีอันดับแรกนะครับ สามารถทำได้จริงนะครับคือเวลาเราไปตัดอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม บาง เพี้ยแมลงเนี่ยเขาก็หนีไปนะครับ แล้วกรณีเป็นโรคเข้าใบเป็นโรคเนี่ยก็ตัดแล้วเขาก็หายได้ในช่วงนั้นนะครับ ในช่วงนั้น แต่ทีนี้ ผมต้องให้คิดตามผมนะครับท่านผู้ชม แต่กรณีท่านตัดอยู่อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม แล้วหน้าฝนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยหน้าฝนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ถ้าตัดต่ำๆเนี่ยตัดต่อเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมเคยบอกแล้วนะครับ แล้วหญ้าเนี่ย ถ้าตัดต้นข้าวเนี่ยนะครับ ถ้าหญ้าหนาๆอย่างเงี้ยนะครับเขาโอกาสเน่ามันไม่เน่ามันไม่เหี่ยวนะครับยิ่งฝนตกเนี่ย ถ้ายิ่งหนาเนี่ย เขาไปคุม เขาไปคุมตอข้าวอยู่นะครับท่านผู้ชมมีมีโอกาสให้ข้าวเน่าเลยนะครับ อันนี้คือตัดฤดูฝน อันนี้ก็ ช่วงฝนตกนะครับก็อยู่ในฤดูพายุ อย่างนี้อย่างนี้นะครับนี่ก็อยู่ในฤดูนะครับ นี่ตัดแล้วไม่ไม่ไม่ได้ดูช่วงระยะเวลานะครับ ไม่ได้ดูระยะเวลา แล้วอันนี้ก็ยังดีแค่แค่เขาตัดใบนะครับตัดใบไม่ได้ตัดถึงต้นนะครับ ท่านผู้ชม ไม่ได้ตัดถึงต้นมันมันก็ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะครับ แต่บางคนก็บอกว่าถ้าท่านผู้ชมได้รับข้อมูลมาเนี่ยนะครับบางคนตัดว่าแล้วข้าวงามเนี่ยงามจริงใช่นะครับถอดยอดออกมาเนี่ยตัดต้นเนี่ยใช่นะครับ ใช่ แต่ทีนี้ผมอยากจะมาพูดถึงอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ผมเห็นส่วนใหญ่แล้วทางแถว ท่านผู้ชมแถวภาคอีสานเนี่ยนะครับจะเป็นทำนาที่คอมเมนต์มาบอกผมก็ตามนะครับ จะเป็นทำนาไม่มีน้ำอยู่นอกชลประทานนะครับมาใส่น้ำฝนนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ผมก็เคยทำมานะครับผมจะมาย้ำอีกทีนึงไม่ใช่ว่าผมไม่เคยทำผมเคยทำมานะครับท่านผู้ชม แล้วกรณีในเมื่อท่านผู้ชมตัดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วท่านอย่าลืมว่านาท่านรับน้ำฟ้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าหญ้ายิ่งเยอะ นะครับหญ้ายิ่งเยอะอย่างเงี้ยนะครับหรือหนายิ่งกว่านี้นะครับ แล้วไปบวกกับต้นข้าวถ้าต้นข้าวถี่เนี่ยต้นข้าวสูงเนี่ยไปตัดต่ำเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเศษพวกเนี้ยนะครับเศษหญ้านะครับพวกหญ้าหรือพวกใบข้าวเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะทำให้เน่านะครับท่านผู้ชม ก่อนที่มันจะเน่าเป็นปุ๋ยนะมันจะเน่าก่อนน้ำน้ำจะออกสีน้ำตาลเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้านึกไม่ออกก็ให้นึก ไปถึงตอนที่ เราเกี่ยวข้าวแล้วมีมีฟางมีฟางแล้วมีน้ำอยู่อย่างนั้นนะครับน้ำจะดำน้ำจะเป็น ออกสีน้ำตาลอย่างนั้นมันจะมีกลิ่นอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ นี่นะครับในเมื่อตัดไปแล้ว ทำให้เกิดโรคได้นะครับท่านผู้ชม เนื่องจากน้ำมันเน่าอยู่อย่างนั้นนะครับทำให้เกิดโรค เกิดเชื้อราได้ง่ายเกิดแมลงนะครับ ความเหม็นความสะสมของน้ำน้ำเน่านะครับอันนี้ท่านผู้ชม ต้องต้องคิดด้วยนะครับต้องคิดคำหนึ่งอย่าไปว่าเออตัดแล้วเข้างาม อย่าอย่าลงกระแสนะครับอย่าลงกระแสผมผมบอกอย่างนี้นะครับผมบอกอย่างนี้ จริงหรือไม่ใช่หรือมั่วคือตัวท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินนะครับ ถ้าตัดแล้ว มีคลองส่งน้ำอยู่อย่างนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะครับท่านผู้ชม เราปล่อยน้ำทิ้งอันนี้นี่นานาอยู่ในชลประทานนะครับ นานาอยู่ในชลประทาน พอตัดแล้วระบายน้ำทิ้งได้นะครับเวลาน้ำเสีย มันก็หายเทน้ำได้นะครับท่านผู้ชม การเกิดโรคเกิดแมลงมันจะมีน้อยนะครับเนื่องจากถ่ายเทไปแล้ว น้ำน้ำที่เสียก็ปล่อยทิ้งนะครับนี่ ติดคลองอยู่นี้นี่ก็คือรูน้ำนะครับนี่ นะครับ เราสามารถทำได้อย่างเงี้ย ปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมรับน้ำฝนเนี่ยนะครับไปตัดก็เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ให้ระวังนะครับให้ระวัง ใบหญ้าใบข้าวเน่านะครับ ใบหญ้าใบข้าวเน่าจะทำให้เกิดโรคนะครับทำให้เกิดโรค เกิดแมลง ส่วนมาก ที่โรคกับแมลงมันจะอยู่กับของเน่านะครับ ก่อนที่ หญ้าที่ ใบข้าวที่เราจะย่อยสลายฟางไปเนี้ยนะครับอย่างน้อยก็ต้องเป็นสองสามอาทิตย์ เป็นเดือนขึ้นไปนะครับ ที่เขาจะผูที่เขาจะไปไปเป็นปุ๋ยได้นะครับแต่ช่วงที่เราตัดใหม่ๆเนี้ยนะครับ ช่วงระยะสิบวันถึงสองอาทิตย์ขึ้นเนี้ยนะครับ น้ำจะเปลี่ยนแปลงให้ให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ น้ำจะออกสีน้ำตาลเลยนะครับถ้าเยอะมากถ้ายิ่งเยอะมากเนี้ยจะออกเป็นสีดำเลยนะครับแล้วสีน้ำตาลเข้มอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมอยากจะมา ทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมอีกสัก คลิปหนึ่งนะครับการตัดใบข้าวหรือ ตัดกำจัดหญ้าในนาข้าวนะครับ ก็ ไม่ว่าฤดูไหนนะครับก็สามารถทำได้ทุกฤดูนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้วนะครับต้องการเนี่ยนะครับถ้าไม่มีวัชพืชนะครับไม่มีวัชพืชหรือไม่มีข้าวดีดข้าวเด้ง อะไรเนี่ยนะครับบ้านผมเนี่ยเขาจะไม่ตัดกันเลยนะครับ ซึ่งไม่ตัดกันเลยถ้าตัดก็จุดประสงค์ก็เหมือนที่ผมพูดแล้วนะครับคือต้องการกำจัดหญ้า หรือกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งไปงั้นนะครับวัชพืช ข้าวตระ ตระกูลข้าวไปอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าจะไปตั้ง ตัดใบข้าวตัดต้นข้าวตรงๆเนี่ยไม่มีนะครับบ้านผมเขาไม่ทำกันนะครับไม่ทำกัน แม้แต่จะเป็นข้าวมะลิร้อยห้าก็แล้วแต่นะครับบ้านผมก็ เขาไม่ได้ทำกันเลยนะครับถ้าไม่มีสิ่งพวกนี้ ถ้าไม่ต้องการกำจัดเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับท่านผู้ชมเขาไม่ทำกัน คำว่าป้องกันข้าวล้มนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมว่า ข้าวจำพวกนี้นะครับลำต้นเขาสูงนะครับลำลำต้นเขาสูง ป้องเขายาวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะล้มหนีไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้นข้าวจำพวกนี้นะครับที่ข้าวต้นสูงๆเนี่ยมันจะหนีไม่พ้นนะครับ ที่ข้าวล้มเนี่ยนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาฝากนะครับอยากจะมาฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้า ทำแล้วท่านพินิจพิจารณาดูดีหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ผมมั่นใจเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมว่า ตัดใบข้าวไปแล้วเนี่ยนะครับ ที่น้ำเสียน้ำเน่าเนี่ยแน่นอนเลยผมมั่นใจไปเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากเกิดเชื้อรานะครับเกิดเชื้อรา แล้วก็ แบคทีเรียนะครับแบคทีเรียแน่นอนเลยนะครับซึ่งมันสะสมอยู่ มันทำให้น้ำเน่าแล้วน้ำเน่าไปไหนครับท่านผู้ชม น้ำเน่าก็อยู่ในน้ำแล้วทีนี้ ข้าวเขาก็ดูดหาอาหารมาจากน้ำขึ้นมาสู่ลำต้นก็กลับมาสู่ใบสู่ยอดนะครับอันนี้ อยากจะมาให้ท่านผู้ชมได้ ได้ไปเป็นข้อคิดนะครับได้ไปเป็นข้อคิด ว่า เหมือนที่ผมพูดหรือไม่นะครับ จริงหรือไม่ใช่หรือมั่วคือตัวท่านผู้ชมคือการ เป็นคนตัดสินนะครับก็ท่านผู้ชมเป็นคนปฏิบัตินะครับ แต่วิธีแก้ไขผมจะบอกอย่างนี้นะครับกรณีมีน้ำชลประทานเหมือนที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม เหมือนที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้เนี้ยนะครับ ท่านผู้ชมก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ แล้วกรณีถ้าไม่มีไม่มีน้ำนะครับให้ลองเชื้อให้ลองใช้ กลุ่มเชื้อราบิวเวอเรียนะครับกลุ่มเชื้อราบิวเวอเรีย ลองมาไม่ต้องเยอะนะครับสักล็อกนึงก็ได้นะครับสักล็อกนึงแปลงนึงเนี่ยนะครับสักบิ้งนึงเนี่ยน้อยๆเนี่ยให้ท่านผู้ชมลองดูก่อนนะครับ ผมว่าตรงเนี้ยช่วยแก้ปัญหาให้ท่านผู้ชมได้เลยนะครับ สำหรับทางภาคอีสานเนี่ยเป็นกันเยอะผมเห็นก็เห็นกันเยอะ ก็มีบางท่านบางคนทำคลิปออกมาเนี่ยก็มีแต่พวก อย่างนี้เตือนแล้วไม่ฟังอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ที่จริงผมก็ไม่อยากจะ คอมเมนต์ใครนะครับ อันนี้ก็ให้ทำก่อนคิดคิดแล้วค่อยทำนะครับสวัสดีครับ